กลไกระดับท้องถิ่นกำลังเป็นสายพานสำคัญ ในการเดินหน้าไปสู่แนวทางสร้างความปรองดองตามแผนอุดรโมเดลนะครับ และที่ตำบลโนนสูงแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่สามารถขยายภาพบทบาทของผู้นำชุมชนได้ชัดเจนมากขึ้นครับ วงพูดคุยเล็กๆในหมู่บ้านเป็นแผนงานบางส่วนที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี พยายามให้เกิดความตื่นตัวและสร้างบรรยากาศร่วมกัน ต่อแนวทางสร้างความปรองดองระดับชุมชนครับ ซึ่งเชื่อว่าการได้พบกันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะสิ่งแรกที่ต้องเกิดขึ้นนั่นคือความเข้าใจที่ตรงกัน
แนะนำคนที่ไม่เข้าใจ นะครับว่าเหตุการณ์อย่างนั้น เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้ อีกไม่นานก็เป็นแบบนั้น เดี๋ยวมันจะผ่านไปมาแล้วก็ไปเหมือนชีวิตเราคือมีอะไรที่ มีคำสั่งหรือแนวทางการปฏิบัติมาทางผม ในฐานะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นประธานชุมชนจะออกหอกระจายข่าว ให้ชาวบ้านฟังทุกหลังคาเรือนนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบุญเลิศบอกกับทีมข่าวเนชั่นทีวีครับ ว่าจากนี้หมู่ 4 จะเดินหน้าเชิงรุกมากขึ้น นอกจากการลงพื้นที่แลกเปลี่ยนความเห็น และใช้หอกระจายข่าวเป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับชาวบ้าน โดยเฉพาะเอกสารข้อปฏิบัติต่างๆที่ออกมาจากทหารเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน อีกด้านยังมีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ครับ ที่มีเครือข่ายครอบคลุมเข้ามาร่วมผนึกกำลังจัดกิจกรรมคู่ขนานไปพร้อมกัน
กสิยามมื้อแลงของทุกมื้อเดี๋ยวนี้สิมีการออกกำลังกายกันมันก็สิได้ เป็นการออกกำลังกายก็สิได้เว้ากัน ส่วนสิเฮฮาคนเฮาก็สิมีความสามัคคีกันเกิดขึ้น
ขณะที่มุมสะท้อนของชาวบ้านเอง บอกเป็นเรื่องดีครับหากเกิดผลเป็นรูปธรรม เพราะมองถึงการรักชอบทางการเมืองเป็นสิ่งธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ และไม่จำเป็นต้องนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างกัน
เปลี่ยนเรื่องคุยกัน สัพเพเหระกันไปทุกเรื่อง <laughs> กินข้าวกันดีกว่าทำมาหากินวันนี้ฝนตกอากาศดีอย่างนี้
ชาวบ้านนี้ ไม่มีปัญหานะเกิดว่า ทางฝ่ายภาครัฐ ทำได้ชาวบ้านก็พร้อมที่จะปรองดองอยู่แล้วผมดู
นอกจากภาพเล็กที่เห็นการขยับในแต่ละส่วน คราวนี้มาดูภาพใหญ่ด้านการปฏิบัติ ที่มีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสูงเป็นหัวงานหลักรับผิดชอบทั้ง 11 หมู่บ้านกันบ้างครับ ที่ได้กำหนดแผนงานและรูปแบบไว้แล้ว ซึ่งหนึ่งในกระบวนการจากนี้จะมีการแต่งตั้งคณะทำงานหมู่บ้านละ 10 คน ทำหน้าที่ขับเคลื่อนไปตามเป้าหมายในพื้นที่ของตัวเอง
ตัวแทนของแต่ละบ้านบ้านละ10 คนเข้ามาเปิดเวทีที่อบต.โนนสูง ซึ่งโนนสูงนี่มี11หมู่บ้านบ้านละ10คนจะเป็น110คนก็มาจัดเวทีเสวนากันที่อบต.โนนสูง
นี่เป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งของโครงร่างส่วนสำคัญที่สุดกับแนวทางสร้างความปรองดอง หรืออุดรโมเดลก็ว่าได้นะครับ ซึ่งจากนี้คงต้องติดตามผลลัพธ์ที่ได้ ว่าจะสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้หรือไม่ครับ สิทธิกรประกำนนถ่ายภาพ นิกรยิ้มสวัสดิ์เนชั่นทีวีรายงานครับ